คำถาม ลูกมีบุญใดจึงได้เป็นเจ้าของที่ดินที่เต็มไปด้วยหินกาบ สร้างรายได้ให้ลูกมาตลอด ขุดเท่าไรก็ไม่หมดยิ่งขุดยิ่งมี กรณีของลูกจะเหมือนหรือแตกต่างจากกรณีของเจ้าของที่ดินที่มีรัตนชาติ ต่างๆเช่นเพชรพลอยอย่างไร อ๋อต่างกันจ้ะเพราะของเขาเป็นเพชรพลอย ของลูกต้องคอยอีกหน่อย อีกไม่กี่ล้านปีเราก็ คือตอนนี้มันก็เป็นหินกาบก่อน เพชรพลอยคือหินมีค่า มันใสขึ้น นี่นะจ๊ะ ลูกควรจะขายที่ดินบ่อหินกาบนี้หรือไม่เนื่องจากอายุมากแล้ว จำเรื่องราวและคำถามได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เอาหนึ่ง
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้ะ ตัวลูกมีหินกาบในที่ดินของตนและสร้างรายได้มาให้ตลอด ขุดเท่าไหร่ก็ไม่หมดยิ่งขุดยิ่งมีเพราะในอดีตเคยทำบุญถวายที่ดินเป็นที่กัลปนา ให้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากที่ดินเอามาบำรุงวัด คือให้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในที่ดิน แต่ไม่ได้ถวายที่ดิน แต่ว่าถวายผลประโยชน์บนที่ดิน แล้วอธิษฐานจิตไว้ด้วยบุญนี้ขอมีสมบัติที่เกิดขึ้นกินใช้ไม่รู้จักหมดสิ้นมาส่งผลจ้ะ
สา
กรณีที่ดินของผู้อื่นที่มีเพชรพลอยเพราะเขาอาจทำบุญมามากกว่าตัวลูก หรือถวายด้วยรัตนชาติสร้างศาสนวัตถุ เช่นเจดีย์หรืออาจจะสร้างบุญใหญ่ใดก็ได้แล้วอธิษฐานจิตมาเป็นต้นจ้ะ ตัวลูกอายุมากแล้วก็ควรจะขายไปเถอะจ้ะในช่วงที่เศรษฐกิจยังดีแต่ปีนี้อย่าเพิ่งขายนะจ๊ะ จะได้หมดกังวลใจ ปีหน้านะ ปี51 51ปีนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆก่อน สร้างบารมีได้เต็มจะได้หมดกังวลใจและสร้างบารมีได้เต็มที่ในทุกบุญโดยเฉพาะการเจริญภาวนาจ้ะ